กลิ่น
ได้เท่าไหร่ได้ข้าวเท่าไหร่
กินดินไม่เหม็น
ก่อนที่จะใช้ใบหยกเนี่ยมันแตกต่างไหมได้ข้าวเยอะไหม
ก่อนใช้ใบหยกแล้ว ที่ใช้ใบหยก
ก่อน ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น ไม่ได้
ขาดเยอะ
ขาดเยอะ
ได้50 ถัง 60 ถังเอง
กี่ไร่น่ะ
60 กว่าไร่
60 ไร่ได้50 ถัง
ไม่ใช่
ฮะ
ไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่ง50อ๋อหลังจากใช้ใบหยกล่ะ
ได้ไร่ลูกเกียร
ฮะ
ไร่ละ
ไร่ละเกือบเกียนโด นี่แน่เห็นไหมชาวนาตัวจริงไหมหรือว่ามาเป็นหน้าม้าหลอกเราหรือเปล่า
ไม่ใช่
ของแท้เลยทำเองเลย
ย่ำเองด้วย
โอ้โห <laughs> นี่ข้าวนาจริงๆนะเนี่ยไม่ใช่หลอกนะโอ้โหเห็นไหมครับเนี่ยของจริงเลยเนี่ยครับใจหยกกิ่งทองยืนยันว่าดีจริง นั่นแน่
ใช้ผมใช้คนเดียวเลย
<laughs> ไม่มีคนใช้ผมใช้อยู่คนเดียวเนี่ยเขาไม่เชื่อเขาไม่เชื่อหรือไง
เขาไม่ค่อยเชื่อกัน
<laughs> เขาไม่เชื่อ
ต้อง
ปราบยังไงก็ไม่อยู่ เราเรียกอะไรกกต้นกกใช่ไหม เมื่อก่อนแปลงโน้นเนี่ยเต็มไปเลย หายาอะไรฉีดก็ไม่ตาย เอาไม่อยู่ โอ้โหแต่ใช้ใบโยกนี่มันยุบลงไป เหลือเชื่อเนาะ
กกไม่ตาย
มันไปแก้อะไรอะแปลกเนาะ
คล้ายๆเหมือนลายบัวลาย
ไหลบัว นั่นน่ะเห็นไหมเนี่ยธรรมชาติมันกลับคืนมามันไม่มีเคมีกินมันก็ไม่ขยายพันธุ์ นี่รอบสองหายไปเลยเนี่ย
สังเกตดูน้ำถ้าวิทย์ขึ้นในนาเนี่ยเกิน
โอ้โหอย่างงาม
จะไม่ใส น้ำไม่ใสนี่คือน้ำมีแร่ธรรมชาติ
นั่น
แต่ถ้าน้ำใสเนี่ยคือน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุ